นี่นะคะเพื่อไม่มีสัตว์เลี้ยงใหม่ค่ะ
ใครอ่ะ
ชื่อว่าตัวเงินตัวทองค่ะ สัตว์เลี้ยงใหม่อยู่ข้างนอกค่ะ อะไรคะ ทำไมคุณมีฝาอยู่ตรงนี้ด้วยคะ
ดูมันงงเหรอ ฮัลโหล
คะ
ทำไมอ่ะ
คุณอดตากแดด
กึ่งตากแดด
ดูค่ะค่ะ แล้วเราก็มาแต่งตัวไปงานแต่งงานเพื่อนแม่ๆค่ะ สีแรกนะคะ คือเชอรี่นั่นเองค่ะ โอ้ย น้องสวยมากเลยค่ะ ขออนุญาตไปส่องกระจกหน่อยนะคะ ก็สวยอยู่นะคะ สีที่สองนะคะ ที่จริงแล้วเพื่อนมีอีกสามสีค่ะ เดี๋ยวเพื่อนจะทาเป็นหกสีเลยนะคะ สีที่สองค่ะ อันนี้คือสี สีสตรอเบอรี่นะคะ เฮ้ย สวยมากเลยค่ะ ดูสิคะ แล้วก็สีที่ สามนะคะ สีที่สามแบบน้องน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้คือสี orange นะคะ เฮ้ยน้องจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ โอ้นะคะ สีน้ำตาลนิดๆหน่อยๆค่ะ ตายแล้วค่ะ คือน้องแบบ มากเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าถ้าอีกสามสีนะคะใช่ค่ะ มีแค่สองสีนะคะ ลืมเอามาค่ะ อยู่ที่บ้านค่ะ สี orange นะคะ เนี่ยค่ะ สีน้องสู้ น่ารักค่ะ อืม น่ารักค่ะ ทีนี้ต่อไปสี orange นะคะ orange สองสีเลยค่ะ แบบ orange อันนี้มันจะแบบออกโทนนะคะ นี่ค่ะ ไม่จริงไม่จริง เนี่ยค่ะ สีมีแค่นี้นะคะ และต่อไปนะคะเป้ก็จะมาติดกันค่ะ เริ่มต้นจากติดผีเสื้อค่ะ นี่นะคะ อันที่สองค่ะ อันที่สามคือนี่ค่ะ เพื่อนๆก็คือเพื่อนๆเคยติดอันนี้มาจากโรงเรียนแบบแดงเลยนะคะ เพื่อนก็จะมาติด ต่อกันเลยค่ะ สวยอยู่ค่ะ อันนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ลุคของเพื่อนในวันนี้นะคะ และ อันนี้ก็ ติดเข้าไปค่ะ เพื่อนๆก็จะมาปะแก้มกันต่อนะคะ แก้มเพื่อนๆจะเป็นโทนแบบสีพูๆนะคะ นี่เป็นค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไปส่องกระจกก่อนนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ออกเป็นโทนสีชมพูชมพูค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ สีอันนี้เพื่อจะออก ปุ๊บโอ้ สีฟุ้งฟิ้งค่ะ นี่ค่ะนี่นะคะ เพื่อก็จะมาปะกันต่อเลยค่ะ เพื่อเพื่อจะใช้อันนี้ ปะนะคะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นสีชมพูอยู่เลยค่ะ นี่นะคะ เพื่อก็จะมาลงจมูกของจริงแล้วนะคะ นี่นะคะ Dolly Eye ค่ะ อันนี้ที่ปะจมูกแล้วค่ะ เพื่อก็จะมาปะตาก่อนค่ะ โอเคนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ เราก็ต้องมี นี่ค่ะอะไรนะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ เพื่อก็จะมาทำผมต่อค่ะกำลังมาถึงรถกุกกบแล้วค่ะ
เราจะไปไหนคะ เราจะไปไหนคะ
ไปงานแต่ง
ไหนหันมายิ้มสวย
โตโกะฟอเรสนะครับ โมโมโนเกะวิลเลจ
ๆเราไม่ถ่ายคลิปเหรอ ถึงแล้วค่ะ ไปเขียนเร็วๆขอบคุณค่ะ
ไม่งั้นมันหลุดไม่ขึ้น ปรับจูนี่จู
ขึ้นอยู่
หนูต้องทำจู แล้วเนี่ยจะสาธิตการกินน้ำที่โอ๊ยไม่ใช่
ไม่ได้
ของเยอะสิคะ
อ๋อเพื่อดูชอบเพื่อนๆนะนี่
มีของเยอะ
คาทาคาทา คาทาเป็นนางฟ้า
เธอเป็นนางฟ้า ใช่ใช่ใช่ฟ้า
อร่อยไหม
เดี๋ยวให้เวลาบ่าวสาวอีกนิดหนึ่ง
อร่อยไหม
นี้
แซ่บบอแซ่บบอ
กำลังเตรียมตัวเพื่อมาพบแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
โอเค
ฮะ
เอาไปไป
เฮ้ย
อันนี้คือมาเอ่อ
อยู่กับเพื่อนแม่แม่ค่ะ เพื่อนแม่แม่เพื่อนแม่แม่คุยสนุกไหม ใจดีไหม ฮะ
นี่นะคะพี่ก็จะมาถ่ายรูปค่ะ เก็บเป็นความทรงจำไว้นะคะ ตอนที่เพื่อนๆโต อันนี้นะคะเพื่อนก็ถ่ายเป็นรูปนะคะ กับเพื่อนแม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ